หวัดดีพวกเริ่มแผนการกันเลยไหม
มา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 
ไป
คุยกันก่อนคุยกันก่อน
วันทู
เฮ้ย
เอาดิเอาดิ
ไมเคิลเอาดีเอาดีอะไร ไมเคิลเอาดีอะไร
โอ้ยเพื่อน
จะเรียงลำดับมาให้ไมเคิลปาดฟุกและก็สเน็กแจ็คเป็นเป้ายิงนะว่า
สแน็คแจ็คไม่ยิงตัวเอง
เล็งหัวตัวเองโป้งเข้าไป
โอ้โห
เอาใครก่อน
เอาเราเถอะ
ไมเคิลไมเคิลเพราะว่าสเน็กแจ็คเป็นเป้ายิงตายแล้ว
คืออย่าบอกนะว่า
เลเว่น
คนเดียวที่กูไว้ใจคือแม่งเป็นเป็ด
ยินดีต้อนรับสู่เทศกาลสยองขวัญฮาโลวีน
โอ้ยมีเป็ดในนี้ตัวหนึ่งแล้วแหละ
ลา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  สวัสดี มาที่สถานีตำรวจครับผมปิดไมค์แล้ว โอเค ซาโบขึ้นมาสอง อุ้ย อุ๊ยเอาไงดีวะ แจ็คมันทำเห็นปะเนี่ยแค่แกล้งทำ quest ก่อนแล้วกัน
ไมเคิล
เรียกไมเคิลด้วย
โอ้ตกตายอยู่ท่าเรือ
เมื่อกี้สเน็กแจ็คผ่านหน้าสถานีตำรวจไหม
ผ่านครับ
เห็นแวบๆ
ตำรวจผมเดินผ่านครับแล้วก็ขึ้นไปจัตุกลางเอ้ยจัตุรัสกลางเมือง
โอ้ คิดว่าแปลงร่างมีคนแปลงร่างเป็นสเน็ก
เกือบ เกือบแล้วกูแม่งเอ้ย
แล้วก็ไอตอนก่อนจะเจอศพไม่มีใครเดินมาขึ้นทางท่าเรือพี่ท่าเรือพี่ตัวผมฆาตกรน่ะน่าจะเดินไปทางเข้าเมืองเพราะว่าผมกำลังจะเดินลงไป
อันนี้ข้ามก่อนใช่ไหมพี่
ไม่รู้ว่าไม่มีข้อมูล
ข้ามก่อนนะครับไม่มีข้อมูลเลย
ดีแล้วแม่งสแน็คแจ็คตอบผ่านเนี่ยไม่งั้นกูโดนแน่
อย่าเพิ่งทำกันนะ
ทำอะไรอ่ะเข้าคุกไหมเข้าคุกได้ไหม